อ่าสวัสดีครับ ครับวันนี้เราจะมาสอนนะครับ วิธีการนะครับปรับแต่งนะครับ พวกอ่า Windows นะครับผมสำหรับทำงานหรือว่าเล่นเกมนะครับผม นะครับก่อนอื่นนะครับไปที่ My Computer นะครับ เมนูคลิกขวา อ่าคลิกขวาก่อนอ่า เลือกตรงนี้นะครับผมล่างสุด นะครับจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ให้เรานะครับคลิกไปตรงนี้ นะครับ จากนั้นคลิกตรงนี้ แล้วก็ เลือกติ๊กออก ทุกช่องเลยนะครับ แต่ถ้านะครับอยากติ๊กออกทั้งหมดนี่ครับคลิกตรงนี้ทีเดียวหายแวบเลย นะครับผม จากนั้นกด Apply จะเร็วจะช้าขึ้นอยู่นะครับอ่า อ่าประสิทธิภาพของเครื่อง นะครับ อ่าโอเคครับ ปิดหน้าต่างลง ครับ จากนั้นครับเราไปสามารถปรับตั้งค่าอะไรได้นะครับพวกสีหน้าต่าง นะครับ อ่า ตั้งเป็นสีนี้แล้วกัน สีพื้นฐานนะครับ โอเคครับ อ่า ลองดู อืมดูมันไม่แสดงนะครับเราก็ไปปรับตั้งค่านิดหน่อย ไหนอะ โชว์ Windows โชว์ ไม่ใช่ อ่าโอเคครับ โชว์ไอคอน นะครับ โอเค โชว์ไอคอนแล้ว ครับ อือฮึ อ่าโอเคครับผม ก็ขอจบการปรับแต่งไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ